มาฝึกแล้วก็เอาคนขายเก่งมาแชร์เอาคนที่สร้างคนเก่งมาแชร์นะครับเพื่อจะสร้างคนใหม่เนี่ยให้เขาเป็นให้เขาโตเป็นผู้นำให้ได้ ก็คือการเข้าคอร์สนะฮะการเข้าห้องประชุมห้อง training สำคัญ การฝึกพูด คราวนี้ วิธีที่จะให้เขากระตุกได้ก็คือ ต้องให้เขา มีเป้าหมาย คุณต้องถามเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร แต่ถ้าคุณสามารถรู้เลยไอ้คนใหม่เนี่ยที่เขาสมัครกับเราเขาต้องการอะไร แสดงว่าคุณเป็นนักจิตวิทยา ค่อนข้างสูง ประเภทมองตาปั๊บรู้เลยไอ้นี่จะกินมะม่วงมองตาปั๊บรู้เลยไอ้ไอ้นี่ชอบสับปะรดอย่างนี้แสดงว่าคุณมืออาชีพ เข้าใจไหมฮะ หรือไม่ก็ต้องเข้าคอร์ส เพื่อจะให้เขาเอาเอาเอาเป้าหมายของเขาอะขึ้นมานะฮะ เป้าหมายไม่ใช่ความฝันนะครับ ฝันแล้วพรุ่งนี้ก็ฝันใหม่ เป้าหมายเนี่ย เหมือนสมมติว่า คุณฝันว่าคุณได้ไปเที่ยวเชียงใหม่สมมติอย่างนี้นะครับคุณก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เออเมื่อคืนฝันแปลกว่ะฝันว่าไปเที่ยวเชียงใหม่ นะครับ พอลุกขึ้นอีกวันคุณลืมความฝันนี้ไปแล้วคุณฝันใหม่ ไปเล่าให้เพื่อนฟังอีกเออเมื่อคืนฝันแปลกแล้วฝันว่าไปเที่ยวหาดใหญ่ พอวันที่สามฝันอีกแล้ว <laughs> ไปเที่ยวญี่ปุ่น ฝันก็ไม่รู้กี่ฝันแต่ได้ไปไหมครับ ไม่ได้ไปเลยก็คือแค่ความฝันแต่เป้าหมายไม่ใช่ เป้าหมายคือเราต้องบอกเขาเลยว่าเราจะไปเชียงใหม่ พรุ่งนี้อย่างนี้เขาเรียกเป้าหมายครับ เพื่อจะถามต่อว่ามึงไปจริงเหรอแล้วมึงจะไปยังไง จริงไหมครับ อันนี้คือเป้าหมายต้องแยกให้ออกระหว่างความฝันกับเป้าหมายนะครับถ้าคุณตั้งเป้าว่าเป็น president คุณก็จะเป็น president ใช่ไหมครับแล้วคุณก็จะคิดหาวิธีที่ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ ก็เรียกเป้าหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แชร์ประสบการณ์คุณจะต้องมาขึ้นหน้าเวทีแล้วบอกว่าเป้าหมายคุณต้องการอะไร นะฮะ อีกหน่อยผมจะเริ่มมีหัวข้อพูดตรงหัวข้อนะครับ ไม่ใช่พอให้พูดเรื่องเป้าหมายไปคุยเรื่องหยงเหิงอย่างนี้ผิดนะครับต้องเบรก คือจะพูดให้มันตรงตรงประเด็น เป้าหมายเนี่ยมันกำลังผมกำลังพูดถึง business ก็คือ เอส สาม นะฮะตัวนี้ตัวนี้คือเข้าข่าย เอส สาม เอส หนึ่ง เอส สอง ผมไม่ต้องสอนหรอกแต่ เอส สาม อ่ะ สำคัญมาก ส่วนใหญ่เลยเขาจะตั้งเป้าหมายตัวนี้ครับ ดีไหม เอาเงินไว้ก่อน นะเอาเงินไว้ก่อนก็คือตอนนี้บริษัทเรามีรายได้รายวันใช่ไหมครับ balance ซ้ายหนึ่งฝันหนึ่งได้หนึ่งพัน สายห้าฝาห้าได้ห้าพัน เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเอามาเป็นรายจ่ายของเราตอนไปทำงาน คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าทำยังไงเราถึงมีรายได้รายวัน ผมเคยไป ไป training ที่หาดใหญ่นะครับสาขาหาดใหญ่ ผมบอกว่าง่ายนิดเดียวเลย ถ้าคนเก่ารักษายอดตัวเองได้ เดือนละหนึ่งโก มันจะเร็วเลย เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูว่า รักษายอดคนละหนึ่งโกเนี่ยมันจะ auto ยังไงนะครับจริงๆเราไม่ได้บังคับแต่ถ้าตอนนี้นะครับทางทีมทางภาคใต้เนี่ยเขาเน้นรักษายอดเลย คนละหนึ่งโกเร็วเลยครับ มงกุฎทูตที่ญี่ปุ่นเน้นรักษายอดคนละห้าพัน เอ็ม วี นะเป็น double มงกุฎทูตเลยเร็วสุดในโลก เพราะว่าถ้าเป็นหยงเหิงเนี่ย นะครับคุณกินขวดขายขวดก็คือเดือนละโกก็ฉีดชุดก็ ห้าพันหกร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ใส่ชื่อเพื่อนไป มันก็คือหนึ่งโก แต่คุณมีรายได้เดือนละห้าหมื่น เอา ห้าพันหกร้อยห้าสิบบาทลบยังเหลือไหมครับ ถึงบอกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาทำงาน จะซื้อยาซื้อสินค้าหรือจะเอามาใช้กับทีมงานก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บแค่ เจ็ดพัน พอไอ้ สามพัน เอาไปใช้ ถามว่าถ้าคุณไปขายส้มตำเนี่ยคุณขายได้พันคุณต้องเอาสามร้อยไปซื้อมะละกอไหมครับ ต้องไปซื้อ ปลาช่อนไหมถ้าเปิดร้านอาหาร แต่ที่ทำไม่สำเร็จก็เพราะว่าเอาหมื่นหมดเลยไง เอาหมื่นหมดเลย ส่งอะไรส่งค่าแชร์ มันก็เลยไม่มีเงินที่จะเอามาทำงานต่อ ต่อเนื่อง ทำงานยังไง เอาเงิน ห้าพันหกร้อยสิบ บาท ใส่ชื่อตัวเองก็ได้แล้วให้มียอดตัวเองทุกคน ระบบเกิดทันทีครับ ถ้าบอกว่า อ้าวแล้วหน้าวันนี้หนูมีรายได้เดือนแค่สองพัน หนูจะซื้อได้ยังไง ก็เพราะมันก็เพราะเขาไม่ซื้อกันคนละโกไง คุณก็เลยไม่มีรายได้ไงเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวผมจะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปปั๊บใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะเข้าผัง เดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าถ้ามีคนละโกคนละโกคนละโกไล่ลงมาเลยนะครับข้างบนจะได้เท่าไหร่ ไอ้ข้างล่างก็ได้ด้วยครับ อันนี้คือความฝันทั้งหมดนะครับ พอคุณฝันปั๊บแล้วเดี๋ยวคุณต้องเริ่มตั้งเป้านะ นะครับ เพราะว่าความฝันบางทีมันก็เป็นพลัง ถึงแม้มันจะไม่จริง ฝันว่าอยากได้เบนซ์อย่างน้อยๆก็โตโยต้าแล้ววะ แต่ถ้าคุณไม่ฝันไว้บ้างมันก็ไม่ได้อะไรเลย แต่เป้าหมายก็คือต้อง President แยกออกไหมครับ ไม่ใช่ฝันว่าจะเป็น President President คือเป้าหมาย นะครับ คุณฝันคุณเป็น President อย่างเดียวอะ รายได้คุณไม่ต้องห่วง ระบบมันสร้างเองมันจะมาทุกวันเองอะครับ แต่ถ้าคุณมองมองมองเรื่องเงินเรื่องรายได้เป็นหลักบางทีคุณขายจัดเกินไป เอามาใส่สามเด้งสี่เด้งอะไรของคุณก็แล้วแต่มันก็เลยลืมสร้างคน นะครับทางบริษัทก็เลยคิดทำยังไงให้พวกคุณสร้างคน เพราะบางคนผมเห็นมีตั้งเกือบร้อยโกก็มีนะชื่อเดียวกันนะ บริษัทก็เลยคิดว่าเราจะลองบล็อกอยู่ที่สิบห้าก่อน เพราะว่าบางคนขายของแล้วก็ไม่ใส่ชื่อให้เขา แล้วก็บอกกับเราว่าเขาไม่ต้องการสมัคร อย่างนี้นะครับ บางคนก็ไปดึงทีมงานคนอื่นแล้วก็บอกเขาว่าเขาไม่อยากอยู่ มันไม่ใช่ครับ นะ เพราะเนี่ยหมายความว่าเราต้องคิดว่าทำยังไงให้เขามีชื่ออยู่ในทีมเราเข้าใจไหมครับ เขาซื้อสินค้าเราหนึ่งชุดถ้าเป็นเงินของเขา หาทางทำยังไงก็ได้ให้เขามีชื่ออยู่กับเรา แต่ไม่ใช่บอกเขาไม่เอาไปปั๊บเราขายเลย แต่แล้ววันดีคืนดีเขาดันไปสมัครกับคนอื่นเพราะคนอื่นเขาอธิบายเรื่องแผนการตลาดได้ดีกว่าเรา เขาก็เลยไปนะ นะฮะ แล้วก็โชว์รายได้ครับไอ้ภาพนี้เนี่ยผมอยากจะให้อันนี้ผมเอามาจากเน็ตนะ คุณต้องเร่งเพื่อจะมีรายได้ให้เขาเห็นครับ ไม่งั้นเขาเขาก็จะตอบเราว่าไงรู้ไหมพี่ ไปไปทำให้สำเร็จก่อนนะไปมึงอ่ะ จริงไหมครับ มัน auto ฮะมันเป็นระบบ auto อัตโนมัติเลยถ้าคุณไม่เร่งที่จะมีรายได้นะ สมัยก่อนตอนที่ผมไม่มีองค์กรเลยองค์กรน้อยนะครับตอนนั้นมาทำใหม่ๆ ผมซื้อใส่ตัวเองแล้วก็อัพสมุดแล้วเอาสมุดไปให้เพื่อนดูวันนึงสองพันสามพัน ใหม่ๆอ่ะมันก็มันต้องโชว์เงินอ่ะ ไม่งั้นมันก็จะหนีเรื่องเรื่องเอ้าแล้วมันไม่เห็นมีรายได้เลย เข้าใจไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยรักษายอดเดือนละโกเนี่ยแสดงว่ามีรายได้ทุกเดือนไหม คุณก็เอารายได้เนี่ยไปโชว์ให้เขาดูว่าเอ้ยมันมีรายได้จริงนะ นะครับ คนใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนต้นไม้ แตกใบอ่อน จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ <laughs> นะการ training เนี่ยมันเหมือนกับเรารดน้ำให้ปุ๋ยอะนะครับ เอ๊ะนี่มันขึ้นตลอดเลยนะแอนตี้ไวรัสเนี่ย
แสดงไวรัสมันเยอะ
ไม่เหมือนกับรดน้ำให้ปุ๋ย นะครับช่วงนี้สำคัญนะช่วงนี้ต้องเข้าห้อง training ทุกอาทิตย์ต้นเดือนก่อน ช่วงนี้นะครับถ้าปล่อยไปอันตราย ช่วงนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ว่าโตแล้วจะเป็นอะไรด้วยซ้ำไปนะ <laughs> ไม่รู้ว่าต้นอะไรด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นคนใหม่ๆเนี่ยคุณจำไว้เลยว่าเหมือนต้นไม้อย่างเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราเป็นผู้นำเนี่ยคุณสามารถที่จะรดน้ำให้ปุ๋ย ให้ถ่ายทอดวิชาถ่ายทอดความรู้ให้เขาได้แค่ไหน ถ้าคุณเราเป็นผู้นำไม่เก่งพอต้นไม้ต้นนี้เนี่ย โตขึ้นอาจจะไม่ออกลูกก็ได้นะครับ เสียเวลาเปล่าไหม ปลูกแล้วต้นมะม่วงไม่ออกลูกก็ไม่มีประโยชน์ โตขึ้นมาแล้วออกลูก